นมัสการครับ หลวงปู่ทอง สวัสดียอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ขอบคุณหลวงปู่มากนะครับที่เชิญผมเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มนี้ กลุ่มของหลวงปู่ทอง 5G กราบขอบพระคุณมากครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกลุ่มนี้ครับ ผมได้มีโอกาสได้ สร้างบารมี มีหลวงปู่เป็นเนื้อนาบุญให้ หลายครั้ง การถวาย ภัตตาหารเช้าการใส่บาตรเช้า กับหลวงปู่เป็นประจำแล้วก็ หลวงปู่ก็ได้ให้พรทุกวันเท่าที่ได้สนทนากับหลวงปู่ ก็ผมประทับใจหลวงปู่ที่ท่านเป็นพระที่มีจิตเมตตาแล้วก็ ให้ความเป็นกันเองกับญาติโยมนะครับ คือเข้าใกล้แล้วอบอุ่นใจนะครับได้คุยธรรมะได้สนทนาแลกเปลี่ยนกันทั้งทางโลกและทางธรรม ทีนี้ก็ สังเกตดูว่าหลวงปู่ท่านอายุมากแล้ว 83 ทีนี้น่าจะ 83 อายุ 83 ปีแล้ว แล้วท่านก็บวชมานาน นะแล้วก็ท่านมีโรคประจำตัว แล้วก็เท้าท่านก็เจ็บเดินไกลไม่ค่อยได้ นั้นการไปเผยแพร่ธรรมะปฏิบัติศาสนกิจในระยะไกลๆเนี่ยท่านทำไม่ได้เลยนะครับ ก็เลย <coughs> สนทนากับหลวงปู่ว่า ถวายคำแนะนำท่านว่า หลวงปู่น่าจะสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage อะไรพวกนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อใช้สื่อดิจิทัลเนี่ยในการเผยแพร่ธรรมะ ในการปฏิบัติศาสนกิจนะอันนี้ก็เป็นงานเป็นกิจของสงฆ์นะครับที่จะต้องเผยแพร่ธรรมะเพื่อบริการประชาชนในการให้ความรู้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายเนี่ยออกไปสู่ภาคประชาชน นะ ทีนี้ เนื่องจากว่าหลวงปู่อายุมากแล้วแล้วเดินไม่ค่อยไหวเพราะฉะนั้น ก็การสร้างกลุ่มไลน์เนี่ย กับ Facebook เนี่ยก็จะช่วยให้การสร้างบารมีของหลวงปู่เนี่ย ไม่ติดขัดแม้ท่านจะป่วยอยู่ก็ยังใช้ ประโยชน์จากไลน์กลุ่มที่ท่านสร้างขึ้นมาในการที่จะเผยแพร่ธรรมะ นะแล้วก็ในการที่จะแลกเปลี่ยนสนทนาธรรม ในการที่จะบอกข่าวสารงานบุญที่วัดพระธรรมกายได้แจ้งข่าวสารมาให้กับญาติโยมได้รู้ได้มีโอกาสได้สร้างบารมีกับคณะ กับพุทธบริษัทสีทั่วโลก นะครับที่ เราก็ทราบกันดีว่าการทำบุญในหมู่กับหมู่คณะนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญใหญ่หลวง เช่นพิธีบูชาข้าวพระ หรือว่าทอดพระป่าทอดกฐินงานบุญต่างๆของวัดพระธรรมกาย นะครับก็ เชื่อว่าหลวงปู่คงจะใช้กลุ่มนี้ในการสื่อสารแจ้งข่าวสาร แล้วก็การ ในการที่จะเผยแพร่หลักธรรม ของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่าน ไลน์กลุ่มนี้อย่างเป็นประจำและต่อเนื่องเพื่อจะได้หลวงปู่จะได้มีโอกาสได้สร้างบารมีอย่างต่อเนื่องไปนะครับ นั่นก็เป็น สิ่งที่ได้สนทนากับหลวงปู่ แล้วก็ หลวงปู่ท่านก็ ไวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต่อท้ายด้วย 5G เพราะว่าระบบดิจิตอลเนี่ย การสื่อสารเนี่ย 3G 4G ในอนาคตก็จะไม่ใช้ก็จะใช้ 5G มันก็กำลังบ่งบอกว่า มันสมกับความตั้งใจของหลวงปู่ คือ ท่านเร็วในเรื่องของ การที่จะเผยแพร่ธรรมะในการที่จะใช้ไลน์ ในการสร้างบารมีนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ หลวงปู่มากนะครับที่ เชิญผมเข้ากลุ่มนี้ แล้วก็ ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกลุ่มกัน มาให้กำลังใจหลวงปู่ทอง ของเรานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยสนทนาธรรมะร่วมกันในกลุ่มไลน์นี้ ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะเสนอหลวงปู่ว่า น่าจะมีการจัดปฏิบัติธรรมผ่านกลุ่มไลน์นี้นะครับ เป็นช่วงวันสำคัญเช่นวันพระหรือว่า วันสำคัญสำคัญทางศาสนาเนี่ย ก็จะใช้กลุ่มนี้ใช้ระบบ Facebook ไลฟ์สดในการที่จะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม ร่วมกันนะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคลกับตัวเรานะครับ ในการที่จะสร้างบารมีรุดหน้าไปตาม ที่ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านได้ปฏิบัติมา แล้วก็สั่งสอนลูกหลานท่านให้อยู่ในบุญเสมอ นะครับงั้นในกลุ่มนี้ ในกลุ่มหลวงปู่เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ ที่ผมถวายคำแนะนำไปก็มีเรื่องของ ทำดีแล้วงดบาปทำใจให้ใสสะอาด แล้วก็มีเรื่องของ ทานศีลภาวนานะครับ ให้ความรู้ เรื่องของการทำบุญ เรื่องของการรักษาศีลเรื่องของการเจริญภาวนาทำใจอยู่ใจนิ่ง ทั้งนี้ก็เพื่อ ตาม คอนเซ็ปต์ของ หลวงปู่หลวงพ่อก็คือเราจะต้องมาร่วมกันปิดนรกเปิดสวรรค์ให้ตัวเรา เพราะฉะนั้นการสร้างกลุ่มไลน์ของหลวงปู่ทอง ก็เป็นกุศโลบายในการที่จะเผยแพร่ธรรมะ หลวงปู่ทองก็จะได้ไม่ต้องลำบากเดินไปไหนไกลนะครับ ก็ใช้กลุ่มไลน์นี้ในการปฏิบัติศาสนกิจ นะครับก็กราบขอบพระคุณ หลวงปู่นะครับที่ท่าน ได้สร้างกลุ่มนี้มาแล้วก็เชิญผมเข้ามา แล้วก็เชิญ ยอดกัลยาณมิตรหลายๆท่านเข้ามาในกลุ่ม ขอให้กันเราช่วยกันให้กำลังใจหลวงปู่แล้วก็ช่วยกันดูแลหลวงปู่ ครับ หลวงปู่ท่านอายุมากแล้วนะครับ ก็เราก็เหมือนกับว่ามาสนับสนุนมาให้กำลังใจ กับหลวงปู่อานิสงส์ของการให้กำลังใจกับพระที่อายุมากแล้ว แล้วก็ป่วยด้วยเนี่ย อาพาธอยู่ด้วยเนี่ยอานิสงส์ผลบุญเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อเรา ยามที่เราชราภาพก็จะมีคนมาดูแลนะครับ บุญก็จะหมุนเวียนหล่อเลี้ยงชีวิตเราตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม และอานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งบรรลุธรรมะสู่นิพพานของทุกๆคนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยที่เข้ามาร่วมกลุ่มนี้ เราก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันแลกเปลี่ยนธรรมะ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลกันและกัน แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนให้กำลังใจกับหลวงปู่ทองของเราครับ สวัสดีครับ